นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง แฝงร่าง มาเกิด
เสียงหวีดหวิวของลมในค่ำคืนที่มืดมน ดังเหมือนเสียงกระซิบที่เต็มไปด้วยความเคียดแค้น หญิงสาวผู้หนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆกลางป่า เขาถูกพบว่ากำลังตั้งครรภ์ หลังจากสามีของเธอหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายเดือนก่อน แพรทองผู้เป็นภรรยาไม่เคยพูดถึงเหตุการณ์นั้นเลย แต่ในดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่ไม่อาจซ่อนเร้นได้ แพรทองเป็นผู้หญิงที่งดงาม เธอมีผิวขาวนวล ดวงตาโตที่เคยเปล่งประกายกลับดูหม่นหมอง ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาชาวบ้านเริ่มตั้งข้อสงสัยว่า การตั้งครรภ์ครั้งนี้เกิดจากสิ่งใด เนื่องจากสามีของเธอหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนกระซิบกันว่าอาจเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ บ้างก็ว่าเธออาจมีชายอื่น แต่ไม่มีใครกล้าถามตรงๆ ในคืนหนึ่งแพรทองสะดุ้งตื่นจากฝันร้าย เธอเห็นเงาร่างของสามีในความฝันยืนจ้องมองเธออย่างโกรธแค้น ในฝันนั้นเขาพูดว่า เจ้าต้องชดใช้ เราจะกลับมา เสียงนั้นเย็นเยือกจนทำให้เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา น้ำตาไหลพรากแพรทองลุกขึ้นไปล้างหน้าที่อ่างน้ำไม้ไผ่ แต่เธอกลับสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในเงาสะท้อน น้ำในอ่างที่ใสสะอาดเริ่มขุ่นมัว และเงาของเธอกลับไม่เหมือนตัวเองใบหน้าของเธอในเงาสะท้อนนั้น เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว และดวงตาเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน เธอกรีดร้องและล้มลง รุ่งเช้าชาวบ้านได้ยินเสียงร้องของเธอพวกเขาพบเธอนั่งตัวสั่นอยู่ในบ้าน โดยเธอเอาแต่พูดว่า เขากลับมาแล้วเขาจะกลับมาแก้แค้น ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่เธอพูด หลายวันต่อมาแพรทอง เริ่มมีอาการแปลกประหลาด เธอสามารถพูดสิ่งที่คนอื่นไม่ได้บอกได้ เช่นทราบเรื่องราวในอดีตของคนในหมู่บ้าน ที่พวกเขาไม่เคยเปิดเผย และบางครั้งเธอจะพูดในน้ำเสียงที่ไม่ใช่เสียงของเธอเอง ชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวว่าเธออาจถูกวิญญาณเข้าสิง ยิ่งเวลาผ่านไป เด็กในท้องของเธอก็เติบโตเร็วผิดปกติ แพทย์แผนโบราณในหมู่บ้านตรวจดู และกล่าวว่าการเติบโตนั้นไม่เป็นธรรมชาติ มันเหมือนมีบางอย่างที่ไม่ใช่เด็กมนุษย์กำลังจะถือกำเนิด ในคืนเดือนดับแพรทองรู้สึกปวดท้องอย่างรุนแรง เธอร้องครวญครางเหมือนคนใกล้คลอดทว่ากลับไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย มีเพียงเสียงกระซิบของลม และเสียงประหลาดที่ดังมาจากในบ้าน เมื่อชาวบ้านมองลอดหน้าต่างเข้าไปพวกเขาเห็นเงาในร่างของแพรทอง เปลี่ยนรูปร่างไปเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ในโลกนี้ ค่ำคืนเดือนดับที่เงียบงัน ถูกทำลายด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวนของแพรทอง เสียงนั้นดังจนชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงไม่กล้าขยับตัวออกมาจากบ้านของตนเอง เพียงแต่แอบมองจากหน้าต่างด้วยความหวาดกลัว ภายในบ้านหลังเล็กๆแสงจากเทียนไขที่ริบหรี่ส่องให้เห็นแพรทองนอนดิ้นอย่างเจ็บปวดบนพื้นบ้าน เธอทุบพื้นด้วยมือทั้งสองข้างเหมือนคนที่กำลังต่อสู้กับบางสิ่งในตัวเอง ออกไปออกไป แพรทองร้องลั่นแต่เสียงของเธอกลับไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มันแหลมสูงปนกับเสียงหัวเราะเย้ยหยันที่เย็นเยือก ท้องของแพรทองเริ่มพองโตผิดธรรมชาติ มันดูเหมือนกำลังเต้นเป็นจังหวะเหมือนสิ่งที่อยู่ข้างในกำลังดิ้นรนเพื่อออกมา ในขณะที่เธอกรีดร้อง ร่างของเธอพลันหยุดนิ่งดวงตาเบิกโพลง และเธอเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงที่แปลกประหลาด ในที่สุดเจ้าก็ไม่อาจหนีข้าได้ เสียงนั้นไม่ใช่ของเธอ แต่กลับเป็นเสียงของสามีที่หายสาบสูญไป เสียงนั้นดังก้องไปทั่วห้องจนทำให้ลมรอบบ้านหมุนวน ชาวบ้านที่กล้าสอดส่องดูถึงกับหน้าถอดสี บางคนถึงขั้นล้มลงหมดสติ ในขณะเดียวกันชายชราคนหนึ่งชื่อตาครื้น ผู้เป็นหมอผีประจำหมู่บ้านได้รับการเรียกตัวด้วยความเร่งด่วน เมื่อเขามาถึงเขานำกระบองไม้ไผ่ และสายสิญจน์ที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้วมาด้วย นี่ไม่ใช่เด็กธรรมดาในท้องของหล่อน มันเป็นสิ่งอัปรีที่จ้องจะกลับมาล้างแค้น ตาครื้นกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ตาครื้นเริ่มทำพิธีทันทีเขาวางสายสิญจน์ล้อมรอบบ้าน และจุดธูปปักบนจานทรายจากนั้นเขาท่องบทสวดที่ฟังดูแปลกประหลาด ชาวบ้านบางคนที่เฝ้าดูอยู่เริ่มสวดมนต์ไปด้วยเพื่อขอให้สิ่งเลวร้ายจบลง ขณะเดียวกันในบ้านร่างของแพรทองลุกขึ้นนั่ง ดวงตาของเธอเปลี่ยนเป็นสีแดงสดน้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความแค้น เจ้าคิดหรือว่าจะหยุดข้าได้ ข้าถูกทรยศถูกฆ่า และข้าจะไม่หยุดจนกว่าเจ้าจะได้ชดใช้ ตาครื้นเผชิญหน้ากับร่างนั้น เขาไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว พลางขว้างผงว่านที่ปลุกเสกแล้วเข้าใส่ร่างของแพรทอง เธอกรีดร้องและล้มลงกับพื้นอย่างรุนแรง แต่ดวงตาของเธอยังจ้องมองตาครื้นด้วยความเกลียดชัง เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะสงบลง แพรทองกลับเริ่มพูดด้วยเสียงที่แผ่วเบา ตาครื้น ข้าไม่ได้ฆ่าสามีของข้า เขาตายเพราะบางสิ่ง บางสิ่งที่พวกท่านทุกคนกำลังซ่อนอยู่ คำพูดนั้นทำให้ชาวบ้านทุกคนที่ได้ยินถึงกับตัวเย็นวาบ เพราะไม่มีใครกล้าพูดถึงความลับบางอย่างที่พวกเขาพยายามปิดบังไว้ ความจริงที่ว่าในหมู่บ้านนี้ ไม่ได้มีแต่คนที่มีชีวิต แต่ยังมีบางอย่างที่พวกเขาเคยบูชา และละเมิดข้อตกลงกับมัน แพรทองหยุดพูดก่อนจะหมดสติ ทิ้งให้ตาครื้นและชาวบ้านมองหน้ากันด้วยความไม่แน่ใจ ในความเงียบที่ตามมา เสียงแว่วที่เหมือนมาจากที่ไกลกลับดังก้องขึ้นอีกครั้ง มันพูดด้วยเสียงเย็นเยือก ข้ายังไม่จบ คืนพรุ่งนี้เราจะได้เห็นดีกัน คืนต่อมาหมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศที่มืดมน ท้องฟ้าปราศจากแสงดาว ลมเย็นย้ายเยือกพัดผ่านทุกบ้าน เสียงสุนัขเห่าหอนดังไม่หยุด ราวกับพวกมันรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังคืบคลานมา แพรทองที่เคยหมดสติไปเมื่อคืนฟื้นขึ้นมา แต่เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เธอลุกขึ้นนั่งบนเตียง ดวงตาแดงฉานจ้องมองไปยังมุมมืดของห้อง เสียงหัวเราะที่เย็นยะเยือกดังออกมาจากริมฝีปากของเธอ ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องชดใช้ ทุกคนต้องได้รับผลกรรมที่ตัวเองก่อไว้ ในขณะเดียวกัน ตาครื้นที่พยายามจัดการกับสถานการณ์ก็รีบทำพิธีอย่างเร่งด่วน เขาสวดมนต์อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อปกป้องหมู่บ้าน ข้ารู้แล้วว่ามันต้องการอะไร แต่ข้าก็ไม่แน่ใจว่าเราจะหยุดมันได้หรือไม่ ตาครื้นพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ ในขณะที่มือของเขาสั่นเพราะความกลัว เมื่อเวลาเที่ยงคืนมาถึงแพรทองในร่างที่ถูกครอบงำเดินออกจากบ้าน ท้องของเธอพองโต และเต้นเป็นจังหวะเหมือนสิ่งที่อยู่ข้างในกำลังพยายามออกมา เธอเดินไปยังลานกลางหมู่บ้าน ทุกย่างก้าวของเธอทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน ชาวบ้านที่เห็นต่างวิ่งหนีไปหลบในบ้านของตัวเอง ทันใดนั้นเสียงของสามีผู้ล่วงลับดังออกมาจากปากของเธอ พวกเจ้าคิดว่าจะหนีข้าพ้นหรือ ข้าถูกทรยศถูกฆ่าอย่างไร้ความยุติธรรมตอนนี้ ถึงเวลาที่ข้าจะเอาคืน เสียงนั้นเรียกความหวาดกลัวจากชาวบ้าน เพราะพวกเขารู้ดีว่า ความลับในอดีตของหมู่บ้านเกี่ยวข้องกับการทรยศ และฆ่าสังหารชายคนนั้นเพื่อปกป้องสมบัติที่ซ่อนอยู่ในหมู่บ้าน สมบัตินั้นเป็นเครื่องบูชาศักดิ์สิทธิ์ที่เคยทำให้หมู่บ้านอุดมสมบูรณ์ แต่พวกเขาไม่รักษาข้อตกลงที่ทำไว้ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือความโกลาหล ร่างของแพรทองระเบิดพลังบางอย่างที่มืดมิดออกมา สายลมพัดแรงจนหลังคาบ้านหลายหลังปลิวหายไป ไฟทุกดวงดับสนิทท้องฟ้ากลับมืดลงยิ่งกว่าเดิม ตาครื้นรีบตรงไปยังลานกลางหมู่บ้าน พร้อมเครื่องรางที่ปลุกเสกมาอย่างดี เจ้าคิดว่าเจ้าจะทำลายเราได้หรือ ตาครื้นตะโกน พลางโยนสายสิญจน์ไปข้างหน้าพร้อมกับสวดคาถาเสียงดัง ร่างของแพรทองสะดุ้งและหยุดนิ่งครู่หนึ่ง แต่ไม่นานเธอก็หัวเราะเยาะ เจ้าคิดว่าแค่เครื่องรางจะหยุดข้าได้หรือมันสายไปแล้ว ทันใดนั้นท้องของเธอฉีกขาดสิ่งที่อยู่ข้างในหลุดออกมา มันเป็นร่างของเด็กทารกที่ดูบิดเบี้ยวผิวซีดขาวดวงตาสีแดงฉาน และพลังที่แผ่ออกมาจากมันทำให้ตาครื้นถึงกับถอยหลังไปหลายก้าว ข้ากลับมาแล้ว และไม่มีใครหยุดข้าได้ ร่างของเด็กทารกนั้นลอยขึ้นกลางอากาศ มันส่งเสียงกรีดร้องที่ดังก้องไปทั่วหมู่บ้าน พลังอันชั่วร้ายที่ปลดปล่อยออกมาทำให้ทุกคนที่อยู่ใกล้เคียงถึงกับล้มลงกับพื้น ตาครื้นพยายามใช้ทุกวิถีทางเพื่อหยุดมัน เขาสวดมนต์อย่างต่อเนื่องจนเลือดกำเดาไหล แต่พลังของสิ่งนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าที่จะถูกสะกด มีเพียงทางเดียว ตาครื้นพึมพำกับตัวเองเขาหันไปยังชาวบ้านที่หลบซ่อนอยู่ในมุมมืด และพูดว่า พวกเจ้าต้องสารภาพบาป สารภาพในสิ่งที่ทำลงไป มิฉะนั้นไม่มีใครรอด ชาวบ้านมองหน้ากันด้วยความลังเล พวกเขารู้ว่าการสารภาพความลับนี้อาจนำมาซึ่งโทษมหันต์ แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าหากยังปิดบังต่อไป ทุกคนจะต้องจบชีวิตในคืนนี้ ในขณะที่พลังอำนาจมืดแผ่ขยายออกไปทุกวินาที เสียงของตาครื้นดังขึ้น เลือกเถิดจะชดใช้ด้วยคำสารภาพ หรือจะชดใช้ด้วยชีวิตของพวกเจ้า ท่ามกลางความโกลาหล ชาวบ้านต่างมองหน้ากันด้วยความหวาดกลัว เสียงกรีดร้องของทารกปีศาจที่ลอยอยู่ เหนือร่างของแพรทองยังคงดังก้องกลางหมู่บ้าน พลังอันชั่วร้ายแผ่ขยายไปทั่วท้องฟ้าดำมืดเหมือนจะกลืนกินทุกสิ่ง เมื่อถึงจุดที่ไม่มีใครกล้าสู้ ชายคนหนึ่งที่ชื่อลุงเทือง ก้าวออกมาพร้อมเสียงสะอื้น เขาเป็นคนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้าน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความละอายใจ พวกเราผิดเอง ลุงเทืองเริ่มพูด เสียงของเขาแผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความเสียใจ เรา เราทำลายชีวิตเขา เราโลภ เราอยากได้สมบัติจากเทวรูปที่เขาเฝ้าไว้ พวกเราฆ่าเขาและโยนร่างของเขาลงบ่อน้ำหลังวัด ทันทีที่คำสารภาพหลุดออกมา ดวงตาสีแดงของทารกปีศาจเปล่งประกาย มันหยุดร้องและหันมาจ้องลุงเทือง สารภาพหรือ แต่สายเกินไปแล้ว เสียงนั้นกึกก้อง และเย็นยะเยือกเหมือนน้ำแข็งที่กัดกินจิตใจ ตาครื้นพยายามหาทางหยุดวิญญาณที่กำลังโกรธเกรี้ยว เขาตัดสินใจนำของอาถรรพ์ ซึ่งเป็นสายสิญจน์ที่ผ่านพิธีปลุกเสกมายาวนานมาวางรอบตัวแพรทอง เขาเปล่งเสียงสวดคาถาออกมาด้วยสุดกำลังเพื่อขับไล่พลังชั่วร้าย เจ้าเคยเป็นมนุษย์เช่นเดียวกับพวกเรา ปล่อยวางเถิด ความแค้นนี้จะไม่ทำให้เจ้าสงบสุข ทารกปีศาจหัวเราะลั่น ปล่อยวางหรือแล้วพวกเจ้าล่ะ เคยปล่อยวางตอนที่ข้าร้องขอชีวิตหรือไม่ พลังนั้นยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นจนดินฟ้าอากาศแปรปรวน ต้นไม้โค่นล้มบ้านพังทลาย ตาครื้นถูกแรงพลังมหาศาลซัดกระเด็น ในที่สุดแพรทองในจิตที่ยังหลงเหลือความเป็นมนุษย์เริ่มตื่นขึ้น เธอกรีดร้องด้วยเสียงของตัวเอง หยุดเถอะหากเจ้าแค้นพวกเขา ใช้ข้าแทนข้าขอรับโทษแทนพวกเขาเอง คำพูดนั้นทำให้วิญญาณในร่างของทารกหยุดนิ่งไปชั่วขณะ มันมองแพรทองด้วยดวงตาที่สั่นไหวราวกับลังเล แต่ความแค้นที่ฝังแน่นยังคงกัดกินจิตใจของมัน เจ้ายอมรับโทษแทนพวกเขาหรือ ดีข้าจะอยู่ในร่างเจ้าตลอดไป ทันใดนั้นร่างของแพรทองล้มลง พลังมืดทั้งหมดถูกดูดซึมกลับเข้ามาในร่างของเธอ ทารกปีศาจและพลังชั่วร้ายหายไปแต่เธอไม่ฟื้นขึ้นมา ตาครื้นรีบตรงไปหาเธอ แต่กลับพบว่าดวงตาของแพรทองที่เปิดขึ้นไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์อีกต่อไป ดวงตาของเธอแดงฉาน และเต็มไปด้วยความเคียดแค้น เธอพูดด้วยเสียงที่เยือกเย็น ข้าจะอยู่ในร่างนี้ และข้าจะไม่หยุดจนกว่าความยุติธรรมของข้าจะจบ ชาวบ้านที่เหลือรอดต่างย้ายออกจากหมู่บ้านทันที ไม่มีใครกล้าพูดถึงเหตุการณ์ในคืนนั้นอีก หมู่บ้านกลายเป็นสถานที่ร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป แพรทองในร่างที่ถูกครอบงำ ยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้าน คอยหลอกหลอนผู้ที่กล้าเข้าไปยังที่แห่งนั้น ผู้คนเล่าลือถึงเสียงร้องโหยหวนในยามค่ำคืน และร่างหญิงสาวที่เดินตามทุ่งนาในยามดึก วิญญาณที่เคียดแค้นยังคงตามติด และไม่มีใครสามารถหยุดยั้งมันได้ตลอดกาล
โปรดติดตาม นิยายเรื่องต่อไป